ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เธอเธอวันนี้เป็นอะไรทำไมหน้าแดงจังเลยชวนคุยก็ทำเฉยเมยอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกันทำไมมีช่อดอกไม้มีคนรู้ใจเมื่อไรกันเป็นใครทำไมไม่บอกฉันเพื่อนกันเขาไม่มีความลับหรอกอยากบอกเธอให้รู้ว่าดูดูไปเธอก็น่ารักดีนะอยากถามเธออีกทีในใจตอนนี้ยังไม่มีใครใช่ปะอยากจะรู้จริงๆถ้าบอกตอนนี้มันจะเร็วไปไหมนะแต่ก็ดูออกว่าเธอก็ชอบฉันเหมือนกันใช่ไหม
ว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
ขอบคุณนะที่เธอคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย take care ขอบคุณนะแต่อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลนะคุณเพื่อนเธอเอาไปเป็นโซน โอ้ยโอ้ยทำไมนะทำไมก็ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยที่ทำไปไม่เคยคิดอะไรจริงๆนะไม่ได้อ่อยทำเป็นว่าไม่เสียใจแต่ก็แอบน้ำใจลอยๆเป็นเพื่อนกันเถอะนะคนดี Always be my good boy อยากบอกเธอให้รู้ว่าดูดูไปเธอก็น่ารักดีนะอยากถามเธออีกทีเพื่อนกันแบบนี้มันก็ดีแล้วใช่ปะขอกอดเธอสักทีโอ้นะคนดี I am sorry นะแต่ก็ดูออกว่าเธอก็คงโอเคอยู่แล้วใช่ไหมขอบคุณนะที่เธอคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย take care ขอบคุณนะแต่อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลนะคุณเพื่อนเธอ of my friend zone ขอบคุณนะที่คอยคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย take care ขอบคุณนะแต่อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลนะเพื่อนที่ดีที่สุดขอบคุณนะที่คอยบอกฉันในวันที่มีน้ำตาขอบคุณนะที่คอยมาหาเวลาฉันไม่มีใครก็ไม่รู้ว่าความผิดหวังจะทำให้เธอเท่าไรถ้าไม่ว่าอะไรอยู่กับฉันได้ไหม In my friend zone
ตื่นเต้นอ่ะ โอเคเซเนาะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
FriendZone ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะมาปราง FriendZone ค่ะ
สวัสดีค่ะไหมลี่ FriendZone ค่ะ สวัสดีค่ะลงข้าว FriendZone ค่ะ
สวัสดีค่ะเบล FriendZone ค่ะ
สวัสดีค่ะกวาง FriendZone ค่ะ
เย้ค่ะก็เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีชื่อเพลงว่า
FriendZone
โอเคค่ะ ก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ปล่อยออกไปแล้วนะคะ บน YouTube นะคะ ไป search ชื่อว่า FriendZone เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ก็ FriendZone ก็คือวง Idol FriendZone Idol นั่นเองค่ะ ก็ลงแล้วนะคะ ไปสามารถไปปั่นวิวก็ได้ถ้าชอบเนาะ แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามีเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราเนี่ย จังหวะสนุกขึ้นมานะคะ มาโชว์ให้กับทุกคนได้รับชมกันอีกรอบ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า
ไดโซบุ
หรือ
ไม่เป็นไร
เราชมกันได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ไหวแต่พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่อยู่นะลองอีกทีไม่เป็นไร นอนหลับตาอยู่กับความฝันที่สวยงามไม่อยากลืนลืมตาเพราะความจริงนั้นแสนทรมานผ่านมาแสน
นานยังคงเสียดายโอกาสสุดท้ายยังรอให้ตัวฉันอยู่ใช่ไหมคอยก่อนนะให้ฉันได้มีแรงก้าวเดินใหม่
เหนื่อยนะก็พักไหม ถ้านอนน้อยก็นอนไหม ถ้าอยากร้องก็ร้องได้นะ
คนที่เธออยากเลิกสู้ฉันอยากให้เธอลองเงยหน้าดูเพราะเธอก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโลกใบนี้เฝ้ามองเธออยู่
ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ไหวแต่พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่ อยู่นะความฝันยังรอหัวใจยังมีไฟเหนื่อยใจก็ปล่อยไปกับน้ำตาให้ความเหนื่อยล้ามันแห้งเหือดหายไปไม่เป็นไรนะลองอีกที ไม่เป็นไร ไม่ต้องแบกรับความคาดหวังที่เธอไม่เคยเข้าใจ ไม่ต้องอยากรู้จากความคิดที่คิดจะทำร้ายใจ ผ่านมาไม่นานอย่ามัวเสียดายโอกาสสุดท้ายยังรอให้เธอคว้าอยู่จำไว้ออกเดินไปกับฉันเมื่อเธอมีแรงสู้ไหม
เหนื่อยนะก็พักไหม ถ้านอนน้อยก็นอนไหม
ถ้าอยากร้องก็ร้องได้นะ
ช่างมันเถอะเสื่อมโหช่างคนที่ทำเธอโมโหช่างมันเถอะความคิดโลโลบอกลามันซะ
Say no ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ไหวแต่พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่ อยู่นะความฝันยังรอหัวใจยังมีไฟเหนื่อยใจก็ถอนหายใจออกมาให้ความเหนื่อยล้ามันหายสลายไปไม่เป็นไรนะลองอีกที ไม่เป็นไร เหนื่อยท้อเท่าไร
อยากระบายก็แค่พูดออกไป
หากน้ำตาไหล
ก็ปล่อยออกมาไม่ต้องกลั้นทนเสียใจ
นี้ อาจจะยังไม่เหมือนวันที่ฝันไป แต่ความฝันจะไม่ลงมือทำก็จะหายไป ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ไหวแต่พรุ่งนี้ยังมีให้เริ่มใหม่ อยู่นะความฝันยังรอหัวใจยังมีไฟเหนื่อยใจก็ปล่อยไปเกิดน้ำตาให้ความเหนื่อยล้ามันแห้งเหือดหายไปไม่เป็นไรนะลองอีกที ไม่เป็นไร
ขอหายใจแป๊บนึง
ขอพักหายใจก่อน กวางโบหลุด น้องกวางโบหลุด โอ้ยโอ้ยขอโทษ ก็อืมเออ
แต่นี่สนุกเกินไป
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ นอกจากเราจะมีโชว์กิจกรรมเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ยังมีกิจกรรมเชกินะคะ คุยได้ภายในหนึ่งนาที แล้วก็ราคาเพียงแค่
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ก็อย่าลืมมาหากันเยอะๆนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีแค่กิจกรรมเดียวนะคะ
ค่ะก็มีกิจกรรมหนึ่งนะคะก็เป็น
ลืม
เหนื่อย
ชาเมไคค่ะ ก็มาถ่ายรูปกับพวกเราด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะที่บูธค่ะ
ใช่
ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้คุยกันเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ
ค่ะบูธของพวกเราจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
อันนู้น
ตรงใกล้ๆเนี่ยแหละไม่ไกลค่ะก็จะอยู่ตั้งแต่สี่โมงจนถึงหกโมงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะทางค่ายของเรานะคะ มีกิจกรรมให้ทุกคนที่ชื่นชอบเชื่อว่า ผู้ชายหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ชอบดูฟุตบอลกันแน่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีฟุตบอลทีมฟุตบอลในใจเนาะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมของค่ายเราได้เลยนะคะ โดยจะแจกเป็นเสื้อฟุตบอลที่พิมพ์ชื่อเราอยู่ข้างหลังนะคะอันนี้ก็ตัวอย่างก็คือเป็นน้องรวงข้าว FriendZone นั่นเองค่ะ ถ้าใครที่อยากได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปหน้าเพจนะคะ ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็แค่บอกว่าชอบทีมไหน ถ้าสมมติว่าตรงใจกับพวกเราห้าคนก็จะได้เสื้อเอ่อเสื้อทีมฟุตบอลที่มีชื่อพวกเราไปเลยนะคะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณนะคะทางแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ ที่พาพวกพวกเรามาพบเจอกับทุกคนในวันนี้นะคะ ไม่ได้ขึ้น stage นานเหนื่อยแล้วก็สนุกมากจริงๆ
เหนื่อยมาก
ใช่ร้อนไหมร้อนไหม เออวันนี้เรามาในธีม summer เมษาใช่ป่ะทุกคนนึกถึงอะไรกันคะ
ร้อน
เอาความร้อนโอเคเชื่อเชื่อ
ไม่นึกถึงความสนุกสนานของซัมเมอร์
อ่าความสนุกสนานเมลี่อะ ไม่ไม่ได้อีกแล้ว
ก็นึกถึงครอบครัววันครอบครัวอะไรอย่าง
วันครอบครัว เขาแบบเป็นสาย โอ้ยรักแม่ อ๋อรักแม่ อ่านไปรักแม่ ขอโทษค่ะ ก็คือเมษาอยู่เนาะยังไม่สิงหาเนาะโอเค รักแม่รักแม่อ่ะน้องข้าวนึกถึงอะไรคะ
สีสันแสงสีเสียงอ่ะ
แสงสีเสียงกรูกวางล่ะกวาง
เออเมษาใช่ไหมคะก็ต้องนึกถึงเพลงโจโจสิคะ
ใช่ เพลงโจโจใช่ปะแบบเออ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 มาถูกทางแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะพูดเลยว่าเราไม่ได้นำมาโชว์แค่ สอง เพลงเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามี special show มาฝากทุกๆคนด้วย เพราะว่าวันนี้เราขนมาเยอะมาก ขนมาเป็นคณะเลย คณะของเรามีชื่อว่า
เฟ
เฟ
โซ
โซ
ลัมซิ
ลัมซิ ง เดี๋ยวจะม่วนอกม่วนใจม่วนซื่นขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องไปแก้
ถอด
ถอดเสื้อ โอเค
รักแม่เฉย พูดออกมาเรื่องแล้วรักแม่ งงเลย คือแบบเขาพูดออกบอกรักแม่
รักแม่แน่ครับ
รักแม่เฉยเลยงงเลย
นี่มันนี่มันตีของห้านี่หว่า เราเพิ่งดังไม่ใช่เหรอแม่เนี่ย
ไปแม่
ไปเหรอ เชื่อเชื่อเหรอไปทำแกง
แต่ความจริง ดาวมีไว้
<laughs>
แต่ต้นบักเขือ บอก
<laughs>
อ๋อใช่ธีมธีมธีมสงกรานต์ อ๋อผมก็พกไว้แหละ ช่วงนี้เรื่องความสะอาดเราต้องเข้มเข้ม
ไม่รู้ ขวา ไหนวะ ไหนขวาข้างขวา ไหนวะ เอ้าเป็นตาเทียบเป็นเลยจังวะ นี่เร็วสัส อ๋อนี่อยู่ตรงนั้น
หมวยเล่หมวยเล่
ได้เลยครับ
ไปถ่ายรูปน้อง